ผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason Th นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเก็บเงินกับเพชรในด่าน เอ่อ Crossed Worlds นะครับ แต่ด้วยความโง่ของผมคือผมอัดคลิปนี้ไปแล้ว แต่ว่าผมเผลอลบออกไป เพราะผมนึกว่าเป็นคลิปอื่น ก็นะครับ โอเค คือ เราจะใช้อาวุธสองชนิด อันนี้ครับ เอา Electro Blast Rifle จะเป็น จะพาพาจะเอ่อยิงตรงที่อยู่ของเงินนะครับ ส่วนอันสุดท้าย อันนี้เอาเป็น เออเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว Solar Power Cannon ครับ เอายิงที่อยู่ของเงิน ส่วน sniper นี้จะใช้เป็น Laser Crossbow นะครับ จะเล็งที่อยู่ของเพชรนะครับ ดูแต่สองอันนี้ครับ อันอื่นก็ เดี๋ยวเปลี่ยนของก่อน เอาไปฆ่าพวกศัตรู เอาของโมโมสุ่มๆไปอ่ะโอเค เราจะไปเล่นกันเลยสำหรับด่านแรกนี้ก็คอยดูให้ดีแล้วกัน ว่าไหนเป็นเงินไหนเป็นเพชรอย่าสับสนล่ะ ดูง่ายๆ สีปืน อันสุดท้าย Solar Power Cannon สีเหลืองก็เป็นสีเงิน ส่วน Laser Crossbow ก็เป็นเลเซอร์ สีฟ้าก็เป็นเพชร ก็นะครับ เราจะพาดูเงินก่อน ซึ่งด่าน Swamp นะครับ เงินนี้เราต้องเดินไปทางขวามือครับ จะเจอบ้านเล็กๆ แล้วก็เดินไปเลยยึบถ้าเข้าทางด้านหน้าก็เข้าตรงนี้นะ แล้วถ้าเดินไปด้านหลังครับ เงินจะอยู่แถวๆนี้แหละ นี่แถวๆนี้แหละ ครับ โอเค ต่อไปเป็นเพชรนะครับ โอเค เพชรก็เดินออกจากบ้านมาเลย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพชรนี้จะหาง่ายกว่าตอนที่เราฆ่าศัตรูไปหมดแล้ว ตอนที่ผ่านด่านแล้วอะเพราะว่าเพชรมันอยู่ใกล้ประตู เดี๋ยวเราขอฆ่าให้หมดก่อนละกัน เดี๋ยวกลับมานะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราได้ฆ่าแมงมุมยักษ์ไปแล้ว พอท่ออยู่ตรงนี้ครับ ตรงโหดหินโขดหินตรงนี้เนี่ย ถ้าดูรอบๆก็บ้านอยู่นู่น ก็ที่เราเดินมาพอดี ก็คือเราไปหลัง portal ครับ แล้วจะเห็นว่ามันมีพวกหลุมที่อยู่ในน้ำเนี่ยเต็มเลย ก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อยู่หลุมนี้เนี่ย เป็นหลุมที่อยู่บนสุดเลย ทางขวา อยู่หลุมตรงนี้ครับ เดินเข้ามานี้จะมีช่องให้เข้า แต่ถ้าไม่ครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละ ก็อยู่สองที่นี่แหละครับ ตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้จึบครับ ก็อยู่ด้านหลังนี่แหละ ในน้ำนี่แหละ ก็หาเอาเอง เดี๋ยวเราจะไปด่านต่อไปกันเลย ด่านต่อไปนะครับ เป็นด่านปราสาทด่านนี้ง่ายมาก ง่ายมากเลย ถ้าดูจากด้านภาพรวมแล้วเงินอยู่ตรงนี้เลย ตรงบัลลังก์นั่นคือความง่ายของอันแรกของเงิน ด่านนี้มันเล็กไง นี่เงินอยู่นู่นเลย นี่ เดี๋ยวพาไปดู ครับ เงินอยู่ตรงนี้เลย ตรงกลางบัลลังก์เลย นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ที่นั่งเลย ก็นะ เดี๋ยวฆ่าพวกนี้ก่อน มันกวนประสาท เรียบร้อย ลาเป็นหน้ากลอง แล้วก็เพชรครับ ถ้าทางเดินเข้ามาทางขวานี้จะเป็นคล้ายๆศพ หรือไม่ก็แบบเป็นเป็นพวกทำพิธีอะไรแบบนี้ ทางซ้ายครับจะเป็นที่เล่นออร์แกน เพชรนี่ครับจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ จึ๊บอยู่ตรงเก้าอี้ตรงนี้ เดี๋ยว อยู่ตรงนี้ครับ ครับ เพชรอยู่ตรงนั้นแหละ ง่ายๆครับด่านนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด่านต่อไปกันเลยนะครับ โอเค ด่านนี้จะเป็นด่านทหาร เอ้ยไม่ใช่ ด่านเอเลี่ยน เออ ด่านนี้ก็ง่ายๆเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดู ถ้าดูจากภาพรวมครับ เงินจะอยู่ตรงนี้ ชั้นบนสุดที่เป็นห้อง ส่วนเพชรจะอยู่ด้านล่าง นี่ครับ เราจะเกิดในห้องใหญ่ๆนี้ นี่ภาพภาพรวมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราพาบินดู นี่ ภาพรวมเป็นแบบนี้ครับ เงินนะครับ อยู่ในห้องนั้น ห้องนี้นี่ ด้านบน ตอนแรกอยู่ในห้องนั้นใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ห้องด้านล่าง ตอนแรกอยู่ห้องนั้น ห้องนั้น และเงินอยู่ในห้องนี้ครับ นี่ เราจะขึ้นไปด้านบนนะ นี่ ถ้าเข้ามาครับ เงินจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้เลย เอือตก ครับ อยู่ด้านในด้านไหนเงิน ส่วนต่อไปเป็นเพชรครับ เพชรจะอยู่ด้านล่างครับ ถ้าเดินลงมาตรงนี้ก็เพชรจะอยู่ตรงนี้ นี่ เดินเข้ามาด้านล่าง เพชรจะอยู่แถวๆนี้แหละ ก็ครับ ก็ไปหาเก็บได้ครับ เพราะว่าผมเผลอเก็บไปหมดแล้วไง ก็เลยไม่เห็น เป็นเรื่องปกติของความโง่เง่าของคน ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูด่านต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ด่านต่อไปเป็นด่านทหารครับ เงินจะอยู่ตรงนู้น ที่ตึกด้านหลังตรงนู้นส่วนเพชรนี้ เดี๋ยวพาไปดู เพชรกับเงินด่านนี้ก็ไม่ยากเลย เพราะด่านนี้ไม่ได้ด่านใหญ่ๆ แล้วก็เป็นที่หลบซ่อนอะไรนะ โอเค เงินนะครับ เราต้องต้องมาตรงที่มีที่ที่มีที่ผสมปูน ตรงนี้เลย นะ เราเกิดบนนู้น แล้วก็มาตรงนี้ เดี๋ยวข้าไอ้พวกนั้นก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค นี่ครับ เงินจะอยู่ตรงนี้เลย แถวๆนี้ กลางๆนี่แหละ ก็ครับ สำหรับใครที่จะเอาก็มาหาได้แถวๆนั้นแหละ ส่วนเพชร เพชรอันนี้ผมขอฆ่าให้หมดก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันแบบ มัน พวกนี้มันกระหน่ำโจมตีอยู่เรื่อยๆไง น่ากวนประสาท โอเค ตัวหนึ่งตรงนู้นก็ได้ สองตัวได้ไหม นี่ครับ สำหรับเพชรนี้เราเดินลงมาตามทางตรงสีเทาๆนี้ เราเดินลงมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะเจอเพชรอยู่แถวๆนี้ ประมาณตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไม่ก็ลงไปอีก นี่ตรงนี้หรือไม่ก็ชั้นนี้แหละครับ แต่ถ้าลงไปอีกนี่ลงไม่ได้แล้วตาย โอเค เดี๋ยวเราจะฆ่าด่านนี้หมดแล้วจะพาไปด่านต่อไปกันเลย โอเค สำหรับด่านสุดท้ายก็เป็นด่านที่เขียนว่าคำถามคำถามคำถาม ด่านนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน นี่ครับ โอเค เดี๋ยวจะพาบินดูแล้วกัน เราเกิดตรงนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ย ตรงนี้ เออ แล้วก็นี่ บินขึ้นมาดู จะเจอบ้านหลังหนึ่งแล้วก็พร้อมต้นเห็ดสามอัน ต้นเห็ดคืออะไร ต้นที่มีบล็อกสีแดงๆ ก็มี นั่นนู่นหนึ่งอัน นู่นสองอัน จึ๊บ นั่นนู่นอีกอันหนึ่งสามอัน อันนู่น ก็คือเงินครับ เงินเราเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้เลย เงินนี้ไม่ยาก เงินก็มันจะยืน มันจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้เลย ใกล้ๆนี่แหละ ง่ายๆ โอ้ย เราเด้งออกมาทางหน้าต่างได้ด้วย ส่วนเพชร เดี๋ยวขอค่ายหมดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกลับมา โอเค ตอนนี้เราได้ข้าวหมดแล้วครับ เราก็ข้าวไปเรียบร้อย นี่ สำหรับเพชรครับจะอยู่ในอันที่ใหญ่ที่สุด ก็ที่เราเพิ่งดูไปนะครับ ที่เราบินจากแถวๆนี้ มันจะมีเห็ดหนึ่ง ก็คือเห็ดนี้ เห็ดสองนู่น เห็ดสามหลังบ้าน เห็ดสองอยู่ตรงบ้าน เห็ดสามอยู่หลังบ้าน เห็ดนี้อยู่หน้าบ้าน แล้วเดินเข้าไปในเห็ดครับ เพชรจะอยู่ตรงนู้น หรือไม่ก็บนหัวตรงนี้ มันก็อยู่มุมใดมุมหนึ่งในเห็ดนี่แหละครับ ก็ไปหาเก็บเอานะครับ สำหรับวันนี้ก็ Pixel Gun ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ขออภัยด้วยที่ผมเผลอเก็บพวกเพชรกับเงินไปก่อนเพราะผมซื่อบื้อ เผลอไปลบลบคลิปนั้นออกไปด้วยครับ ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ